สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ3คู่ผมเลือกคู่ใหญ่ๆมาฝากกันทั้งหมดเลยไปเริ่มที่เวลา3ทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดฟอเรสต์เนี่ย21 แต้มเพิ่งจะแพ้แมนยู2นัดไปกัดในคาบาวครับตกรอบนะครับแต่ว่าฟอร์มในลีกยังดีครับตัวหลักๆมอร์แกนกิฟไว้กับไตเวอร์โอนิยี่ยังเจ็บนะครับตัวหลักๆก็จะเป็นเลโมฟลอยเลอร์บันดันจอห์นสันคริสวูดครับลงล่าตาข่ายเจอกับลีด18 แต้มเพิ่งจะบุกชนะแอคคริงตัน 3-1 ใน FA ครับตัวหลักๆก็ไทเลอร์อดัมแจ็คแฮร์ริสันแบนดันอารอนสันแพทริกแบมฟอร์ดนะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไป 3 ฤดูกาลก่อนในเดอะแชมเปี้ยนชิพนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านชนะ 2-0 ครับก่อนเกมใกล้เคียงสูสีมากนะครับเอาง่ายๆท่านนับเฉพาะในเกมลีกถือว่าฟอเรสต์ฟอร์มดีนะครับ4นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเกมนี้เล่นในบ้านด้วยครับผมว่ายังไงก็ฟอร์มภาพรวมดูดีกว่าลีดส์ครับเกมแบบนี้มีโอกาสเก็บ3แต้มสูงครับผมว่าอย่างแย่คือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะเชียร์ฟอเรสต์นะครับ คู่ต่อมาไปที่ 5 ทุ่มครึ่งครับไปดูเกมบิ๊กแมตช์คืนนี้ครับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้รองจ่าฝูงสเปอร์ 36 แต้มเพิ่งจะลงเล่น FA ครับบุกถล่มเปรสตันมา 3-0 นะครับคอนเต้พักผู้เล่นตัวหลักในเกมนั้นครับตัวหลักๆก็จะกลับมานะครับเปียร์ฮอยเบียกโรดิโกเบนทันกูแนวรุกอย่างเดยันครูเซฟสกี้ซนเฮงมินและแฮร์รี่เคนครับเจอกับแมนซิตี้ก็ลงเล่น FA ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาร์เซนอล 1-0 นะครับดูแล้วเป๊ปเน้นต่อเนื่องแน่นอนนะครับโรดี้เดอบรอยแนวรุกอย่างมาเลสแจ็คกิลิชหน้าเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับอูเลนฮาวาเลสน่าจะต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองเกมแรกแมนซิตี้เปิดบ้านชนะมา 4-2 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้แมนซิตี้บุกมาเป็นต่อครับสถานการณ์ล่าสุดแมนซิตี้ตามหลังฝั่งของจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ 5 แต้มนะครับในขณะที่สเปอร์เองจะว่าไปก็ต้องพยายามชนะเพื่อกลับไปสู่ top 4 นะครับผมว่าเป็นเกมที่น่าจะใกล้เคียงครับแต่ว่าชั่วโมงนี้สเปอร์เองจะว่าไปเวลาเจอซิตี้ถ้าเล่นในบ้านก็พอไหวอยู่นะครับผมว่าซิตี้อาจจะดูดีครับแต่ว่าสเปอร์วันนี้น่าจะมีโอกาสแบ่งแต้มได้ครับผมว่าเกมแบบนี้วัดใจสเปอร์นะครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งครับไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีครับวอล์ฟบวกอันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกวอล์ฟบวก 29 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เบรเมนมา 1-2 นะครับแน่นอนพักตัวผู้เล่นในเกม บอลถ้วยเพื่อลงเล่นเกมนี้ครับมักซิมิเลียนอาร์โนยานิเกอร์ฮาร์ดโยนัสไวนะครับยืนหน้าเป้าเจอกับบาเยิร์นเพิ่งจะบุกไปถล่มไมล์ 4-0 ในเดเบโพคาวนะครับตัวหลักๆก็พวกเลลอยซาเนอร์คิงซี่โกมันโทมัสมุลเลอร์ข้างหน้าก็เหมือนเดิมครับเอริกมักซิมชูโปโมติงกลับมายิงได้ในบอลถ้วยนะครับเกมแรกบาเยิร์นเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมบาเยิร์นบุกมาเป็นต่อบาเยิร์นเนี่ยหลังปีใหม่ฟอร์มไม่ดีนะครับพวกเขาเสมอมา 3 เกมติดเล่นไปเล่นมานี่แม่โดนอูนิโอนเบอร์ลิน เอาง่ายๆจี้มาครับในขณะที่วอฟบวกก็เพิ่งจะแพ้ในเกมล่าสุดนะครับอย่างไรก็ตามผมว่าบาเยิร์นอาจจะเหนือกว่าก็จริงแต่การจะบุกมายิง2ลูกยากมากครับเกมแบบนี้เชียร์วอฟบวกครับผมว่ามีมุมเสมอหรือแพ้เต็มที่ประตูเดียวนะครับสรุป3ทีมชอบนอตติงแฮมฟอเรสต์ท็อตแนมฮอสเปอร์และวอฟบวกครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ